เกิดแดงเดือดนอกสนามขึ้นจนได้ ล่าสุดมีข่าวว่าลิเวอร์พูลทำการติดต่อไปที่ฟิออเรนติน่าสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโซฟิยานอัมราบัตถึงแม้ว่าจะเพิ่งคว้าตัวเอนโดกองกลางเชิงรับจากสตุตการ์ดลิ้นจะพันกัน <laughs> สโมสรสตุตการ์ดมาร่วมทีมพึ่ง here we go ไปตะกี้ก็ตาม คว้าตัวเอนโดได้แล้วก็จริงหนึ่งคนแต่เหมือนกับว่ายังต้องการอีกหนึ่งคนนะและเนี่ยก็สนใจโซฟิยานอัมราบัตถึงได้ติดต่อไปหาฟิออเรนติน่าไงแล้วก็นอกจากอัมราบัตนักเตะคนหนึ่งที่มีข่าวเชื่อมโยงด้วยก็คือดูกูเล่ แล้วก็เมื่อคืนนี้โอ้โหมีข่าวกับนักเตะอีกคนหนึ่งนั่นคือเรอันกาเวนเบิร์กซึ่งนักเตะคนนี้ก็เป็นศิษย์เก่าของเอริกเทนฮากเหมือนกันเดี๋ยวต้องมารอดูว่านอกจากเอนโดลิเวอร์พูลจะคว้าตัวนักเตะกองกลางคนไหนเข้ามาร่วมทีม ยังไงเสียก็มีข่าวกับอัมราบัตซึ่งถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูดังนั้นตอนนี้แมนยูจะทำอะไรต้องรีบทำไม่งั้นเนี่ยพลาดตัวไปอ่ะนอกจากจะเสียใจเจ็บปวดโดนล้ออีกต่างหากรายงานจากอัลเฟโดเปดุลล่าผู้สื่อข่าว tier 2คนนี้เป็นสายเกาโชเซอาอิตาลีสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหวังจะปิดดีลโซฟิยันอัมราบัต เรื่องของเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวตกลงกันได้แล้วตัวนักเตะนั้นต้องการมาร่วมงานกับเจ้านายเก่าเอริกเทนฮาก คือตอนนี้ที่มันยังทำดีลไม่ได้อะเพราะว่า สโมสรเพิ่งปล่อยตัวเฟสไปได้แค่คนเดียวเอง ต้องปล่อยนักเตะอีกคนหนึ่งในตำแหน่งกองกลาง กำลังรอให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกหรือแม้กระทั่งสกอตแม็กโทมิเน่ถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งได้ย้ายทีมแมนยูจะเดินหน้าเต็มสูบเพื่อปิดดีลอัมราบัต เร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยโอ้โหเริ่มหวั่นใจแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวต้องมารอดูนะเพื่อนๆว่าแมนยูจะสมหวังได้เงินสมทบทุนในการคว้าตัวอัมราบัตมาร่วมทีมหรือไม่ คือตอนนี้ตำแหน่งเซนเตอร์ที่มีข่าวก่อนหน้านี้กับปาวา ก็ดูเหมือนว่าดิวจะ ล่มไปแล้วนะเพราะแมนยูเองไม่มีเงินถามว่าทำไมไม่มีเงิน จะไปเอาตังค์จากไหนล่ะแฮร์รี่แม็กควายเนี่ย เขาไม่ย้ายทีมเขารักแมนยูเขาต้องการอยู่ต่อนะ <laughs> แม่งรับค่าเหนื่อยกับแมนยู190,000ไปรับกับเวสต์แฮม100,000มันก็เลยไม่แปลกว่าทำไมแม็กควายนี่เขาไม่ย้ายถ้าเกิดเขาย้ายเขาก็ต้องการเงินชดเชยด้วย นะครับ คือแมนยูเนี่ยตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตอนนี้ยากแล้วพอแม็กควายไม่ย้ายก็ต้องไปลุ้นจากตำแหน่ง กองกลางนี่แหละ หวังว่าจะได้ตัวอัมราบัตนะจะทำอะไรรีบทำตอนนี้ลิเวอร์พูลนี่สนใจอัมราบัตด้วยแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สุดท้ายนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนแอดออินขอบคุณมากเด้อพี่น้อง